งั้นเดี๋ยวรอมาครบก็
สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่เท่าไหร่นะวันนี้ วัน 27 นะครับ เราก็จะเดินทางนะครับ ไปกับกลุ่มพี่ๆ 500x รังสิตนะครับ ก็วันนี้เจอกับพี่ชาย
ดีครับ
ที่ไม่ได้เจอกันนานนับ10 ปี
เฮ้ยไม่ใช่
<laughs> เราใช่ นี่นะคนนี้แบบเที่ยวบ่อยมาก
ครับ
ไปทั้งเชียงใหม่เดี๋ยวพรุ่งนี้เชียงใหม่เดี๋ยววันนี้จะไปเพชรบูรณ์อีกละ
อาชีพร่อนเร่ครับ <laughs> วันนี้จะไปภูหินร่องกล้ากันครับ
<laughs> วันนี้เราไปไหนกันครับวันนี้ ภูหินร่องกล้าจังหวัดเพชรบูรณ์เนาะ
ใช่ครับ
แล้วเราจะขึ้นทางไหนกันครับ
ยังไม่มีแผนเลยกำลังจะบีบกันเลยนี้เพราะว่างานด่วน
อ๋อโอเคเดี๋ยว แต่รอแอดมินนะครับเดี๋ยวให้แอดมิน 500x รังสิตเดี๋ยวไอ้บีบอีกทีนะครับเดี๋ยวรอพี่ๆกันเดี๋ยวรอดูบรรยากาศกันครับวันนี้ครับไป
จะบีบกันอีกที เออ ได้ครับ
ไปลาไป
นี่เลยครับ
4-5 วัน
ก็จะมีพวกพี่ๆ 500x นะครับ แล้วก็จะมี เป็น V-Strom นะครับ แล้วก็
เที่ยวจะไปไหนไป
ของพี่แอดมินนะครับก็จะเป็นเจเล่
กินเที่ยวไปอะไร
1,200นะครับ ก็จะมีหลากหลายรุ่นนะครับ ก็ถือว่าก็ขี่มอเตอร์ไซค์เหมือนกันอยู่ในกลุ่มเดียวกันได้นะครับ เดินทางด้วยกัน ก็เดี๋ยวรอพี่ๆมาครบนะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวบีบอีกทีหนึ่ง
ตรงนี้บอกเลยว่า
ตอนนี้อุณหภูมิดีครับ 23 องศาเอง โอเคครับ เดี๋ยวเราหาอะไรกินก่อนนะครับ
หมดแล้วครับ
มาแล้วอเมริกาโน่ยามเช้า
ร้อนด้วย
ไป
ใช่
แล้วจะอยู่ทำไม
ถ้าแบบ วันเหลือคิดเป็นเงินให้เราหน่อยก็ยังดี จะไปทางสระบุรีเนาะเดี๋ยวอันดับแรกเดี๋ยวแวะรับ เพื่อไปจองที่แถววังน้อยน่าจะเป็นปั๊มเชล
ใช่
วังน้อย
ครับ
เดี๋ยวเราออกไปเส้นปกติดีกว่าแล้วก็ ให้เลยช่วง ตรงนั้นไปก่อนแล้วค่อยออกเราวิ่ง ทางหลักไปก่อน ทางหลักก่อนแล้วค่อยเบี่ยงออกวันนี้รถน่าจะเยอะหน่อย
เยอะ
รถน่าจะเยอะนะวันนี้ก็ระวังกันนิดนึงนะครับ
แล้วก็ไปรับก๊อฟนะเสร็จแล้ว
ใช่ครับแล้วก็เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวสระบุรีผมจะพาวิ่งบายพาสใหญ่นะบายพาสพันสายเพราะว่าบายพาสเสาให้มันจะเละ
แวะ อืม
เราจะวิ่งบายพาสใหญ่จะอ้อมนิดนึงแต่ว่ามันจะทางมันจะดีกว่า วิ่งบายพาสใหญ่ออกนอกออกขวามา แล้วก็ไปรับพี่ก๊อฟที่ปั๊มปตท.เดิมที่เราเคยจอดที่แถว ลพบุรี แล้วก็เดี๋ยวเราไปกินข้าวที่ร้านข้าวแกง
ได้ครับ
ก็ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยว อันนี้ทีมตอนนี้วันนี้แล้วขบวนเราใหญ่เนาะ ขบวนเราใหญ่ก็ถ้าสมมติเจอไฟแดงแล้วมันหลุดขบวนนะ อย่าผ่าไฟแดง จอดเลยเดี๋ยวผมแค่ชะลอผมขี่ชะลอรอดูได้อย่าผ่าไฟแดงเพราะว่าเดี๋ยวมันอันตรายแแล้วก็มันจะโดนเขาด่าด้วย
ดราม่า
ใช่
ดราม่ายิ่งเยอะ
พอดีทีมใช่พอดีทีมเราเยอะเราไปเยอะ
อยากดังใช่ไหมจัดให้ โซเชียลมาแรงอะช่วงนี้
โอเค
จะโดนไล่ออกจากงานเลยดีทำให้เสียชื่อเสียงอ่ะ
แล้วก็ประมาณนี้ครับผม
ครับ
ก็เดี๋ยวผมขี่นำ
ได้ครับ
เหมือนเดิม
เดิม
ก็
เขาค่าแรงฟีดอยู่มั้ง
500 2คันตามผมเลยแล้วก็ข้างหลังก็ไล่กันเอง
เขาค่าแรงฟีดอยู่อะ ออกเดินทางกันเลยนะครับเรามุ่งหน้าสู่จังหวัดเพชรบูรณ์ใช้ถนนเส้นพหลโยธินนะครับ ก็ระหว่างทางนะครับช่วงแรก จากปั๊มที่ได้จุดนัดพบนะครับ รถค่อนข้างที่จะติดครับ เนื่องจากวันนี้เป็นวันที่ทุกคนจะต้องกลับไปเลือกตั้งยันบ้านเกิดตัวเองนะครับ ทำให้การจราจรชะลอตัวนะครับรถค่อนข้างที่จะมาก เราก็ต้องค่อยๆไปนะครับใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างสูงนะครับในการขับขี่ ในถนนที่มีแต่รถเต็มไปหมดขนาดนี้นะครับ นี่ครับแอดมินของเราหนุ่ม ตัวเสียเลย ขอจับมือแอดมินหน่อยครับ <laughs> เราก็รอนี่แหละถ้างั้นอ่ะเขาช้า
เขาช้า
เนื่องจากปริมาณรถที่หนาแน่นนะครับเราจึงตัดสินใจกันว่าจะวิ่งเส้นบายพาสนะครับเลี่ยงตัวสระบุรีทางขวาวิ่งมาทางน้ำตกสำลันซึ่งจะออกทางจังหวัดลพบุรี ซึ่งจะเป็นทางบายพาสที่อ้อมค่อนข้างที่จะไกลกว่าปกตินะครับ แต่ก็ลดปริมาณการติดของรถไปได้เยอะเลยนะครับ มาครับโอเคตอนนี้เราก็นัดเจอกับพวกพี่ๆเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็พักแวะทานข้าวกันครับ กับกลุ่ม 500x นะครับรังสิต ไปดูกัน ก็จะเป็นร้านแบบข้าวแกง ดูที่นี่ดูนี่ ข้าวแกง
อือฮึ
มาเรา ข้าวแกงกลางสวน ลมแรงมากวันนี้ อ่ะกินข้าวเดี๋ยว เป็นยังไงบ้างลมแรงไหมวันนี้
แรง
แรงมากอ่ะ
หนาวเลยอ่ะ
ใช่อุณหภูมิก็โอเคเนาะ20
ไม่ถอดเสื้อแล้วหนาวอะนะ
กว่า
ใช่
ตอนนี้เราก็กำลังเข้าเพชรบูรณ์นะครับก็เดี๋ยวแวะเติมพลังกันหน่อย แหมพี่บุ๋ม สายท่องเที่ยวตัวจริง <laughs> พี่กินอะไรกันอ่ะ อ๋อ ไปครับก็กินอาหารเสร็จแล้วเดี๋ยวออกเดินทางกันต่อนะครับ ก็
ความรู้มีประสบการณ์ทั้งความ
อย่าลืมเลือกเบอร์2
ในวันอาทิตย์ไปใช้สิทธิ์อย่ารีรอ ขอกำลังใจ เบอร์สองพวกเรา
หลังจากที่เรารับประทานอาหารกันเสร็จนะครับ แล้วก็นัดเจอกับรุ่นพี่นะครับ ตอนนี้ก็เจอกันครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราเข้าสู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ มุ่งหน้ายังอำเภอเขาค้อครับ ซึ่งเส้นทางนะครับก็จะเป็นทางคดเคี้ยวครับ สลับกันไป ก็จะเป็นทางขึ้นเนินยาวๆเลยนะครับ ก็ทำให้เราได้สนุกสนานกับการเล่นโค้ง ในวันที่เราเดินทางนะครับ อากาศค่อนข้างที่จะดีเลย ในตอนกลางวัน อุณหภูมิก็ประมาณ 27-28 องศาตลอดทางนะครับ เรายิ่ง ขึ้นดอยด้วยแล้ว อากาศเย็นสบายมากๆครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพบรรยากาศการเข้าโค้งของแต่ละคนกันนะครับ แล้วก็เส้นทางของเขาค้อนะครับ ว่าจะสวยขนาดไหน รอติดตามชมกันเลยครับกับ 2wheels Journey ครับ
ขอครับหักสองหักสอง
หัก เวอร์ซิสเหรอ
หักสองหักสอง
เวอร์ซิสตอนนี้นะครับเราก็ขึ้นมายังจุดชมวิวเขาค้อแล้วนะครับ ก็เจอกับพวกพี่ๆนะครับครบทุกคนละกลุ่ม 500X นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปทางภูหินร่องกล้ากันนะครับ ก็จะเป็นรูท21นะครับก็ดูบรรยากาศครับ ดูครับ นี่
โอ้ไม่ย้อนหรอก
นำโดย พี่หนุ่ม 500X แอดมินนะครับแต่ตอนนี้เป็นซุปเปอร์เทเล่แล้ว แต่ 500X ก็ยังอยู่ในใจเสมอ
ขับทุกวัน ขับเยอะไวเทเล่
ใช่
ขับทุกวันโอ้
นี่นะครับบรรยากาศ ก็มีหมดนะครับทั้ง 500X Africa Twin VM R1200 นะครับ Versys V-Strom 1000 V-Strom แล้วก็ Super Tenere นะครับ ก็จุดเริ่มต้นนะครับเข้ามาจาก 500X กันหมดเลยนะครับแล้วก็ up CC กันมา แต่ยังไงก็ ยังคงเป็นกลุ่ม 500X เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับเดี๋ยวลองมาดูบรรยากาศ จุดชมวิวเขาค้อกันนะครับ ไป
ด้านหน้าที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ จะเป็นจุด ชมวิวทะเลหมอกในยามเช้านะครับ ก็ ตอนเช้าตรงนี้จะเต็มไปด้วยผู้คนนักท่องเที่ยวนะครับ ที่มา ชื่นชมทะเลหมอกยามเช้า ส่วนด้านหน้าของเรานะครับ เป็นทุ่งแสลงหลวง เราสามารถขับขี่รถนะครับ ลงไปทาง ทุ่งแสลงหลวงได้ ก็จะเป็นอีกหนึ่งเส้นทางนะครับ ที่แนะนำเลย ก็ใครที่ชอบกางเต็นท์นะครับ ก็ไม่ควรพลาด ตอนนี้ก็จะเป็นพวกพี่ๆนะครับ กลุ่ม 500x รังสิตของเรานะครับ ที่เรามาแจมกับเขาในทริปนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลย หลังจากที่เราแวะพักชมวิวกันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ที่จุดชมวิวเขาค้อนะครับ เราออกเดินทางกันต่อมุ่งหน้าสู่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า ซึ่งเราใช้เส้นทางหมายเลข 21 นะครับ ทางจะเป็นถนน2เลนสวนกันนะครับ ก็เป็นถนนที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ เหมาะกับการขับขี่รถยนต์ขี่มอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งบรรยากาศระหว่างสองข้างทางนะครับ ก็เต็มไปด้วยวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม ภูหินร่องกล้าเป็นอุทยานแห่งชาติที่สามารถขึ้นได้2ทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งจังหวัดพิษณุโลกหรือว่าทางจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ถึงแล้วนะครับภูหินร่องกล้า ถึงแล้ว ก็ตอนนี้เวลาประมาณ 5:30 แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราขึ้นไปกางเต็นท์กันที่อุทยานภูหินร่องกล้านะครับ ก็เดี๋ยวไปชำระค่าบริการเดี๋ยว ลองไปดูว่าต้อง ยื่นเอกสารหรือว่าให้อะไรสักอย่างนะครับ มาตรการเป็นยังไงบ้าง ไปครับ เดี๋ยวเราก็ไป จุดคัดกรองนะครับ ของอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ เรามาถึงก็จะ6 โมงอยู่แล้ว เดี๋ยวจะไปกางเต็นท์กันว่าจะมองเห็นหรือเปล่า เคยมาหลายรอบแล้วครับ ผมมากางหลายรอบแล้ว ไปเดี๋ยวเราไปดู จุดคัดกรองนะครับไปลงทะเบียนกัน
ต้องเอาโหลดแอปด้วยเก๋
โอเค นี่ครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดคัดกรองนะครับจะลงทะเบียนก็แต่ละคนก็ต้องโชว์หมอพร้อมนะครับ แสดงว่าหมอไม่พร้อมอย่างนี้
ใช่ครับยังไม่พร้อม
สัญญาณมีไหมคะ
<laughs> โอเคอ๋อต้องล็อกอินอีก
พี่ต้องใส่หมายเลขบัตรประชาชนเข้าไป
ครับแล้วเราก็มาซื้อตั๋วตรงนี้
แล้ว password จะทำไงครับ
password ที่เขาตั้งเลยค่ะ
มันต้องดูหลังบัตรปะ
เออ
หลังบัตรประชาชนน่ะ
ถ้าเราเข้าไปมันจะขึ้น ข้อที่หนึ่งแล้วก็ไปข้อที่สองแล้วก็
โอเคครับก็ ผู้ใหญ่คนละ40 บาทแล้วก็จักรยานยนต์20 บาทนะครับก็2คนก็100พอดี นี่นะครับก็ จะเป็น ค่าใช้จ่ายนะครับค่าธรรมเนียมของที่นี่ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็เตรียมตัวขึ้นไปด้านบนกันครับ อากาศน่าจะเย็นครับพอเมื่อกี้ขี่มาก็20 กว่า ไปลุยต่อ นี่เลยครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาด้านบนภูหินร่องกล้านะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายเลยมาถ่ายตอนที่ กางเต็นท์กันเสร็จละ
ใส่ได้นะพี่
อันนี้นะครับก็เป็น tarp ของที่พี่ดุ่มกางไว้
เอ็งเอามาใช่ไหม
เดี๋ยวเราก็นั่งทานข้าวตรงนี้นะครับ
ก็แบ่งก็คือแบ่ง
เราไปดูกัน
แล้วก็แบ่งเบียร์มานี่
นี่บรรยากาศครับ
งั้นเราก็ขอของกินก่อน
ใช่อ่ะ
อุณหภูมิใช้ได้เลย
เอาแก้วก่อน
หนาวเหรอ 20 นิดๆเอง นี่ครับ ก็แต่ละคนนะครับก็ จัดเตรียม
ปิดฝาไม่ได้
ที่นอนกันนะครับ เดี๋ยวไปกินข้าวกัน อันนี้ถังอะไรอ่ะ โอ้
แต่น้ำแข็งส่วนตัวไงครับ
<laughs> เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวให้แอดมินสรุประยะทางแล้วก็เวลาหน่อยนะครับ
ตู้เย็นออกทริป
เราเหมือนเดินทางมาที่ไหนนะพี่บุ๋ม
เชียงใหม่ครับ ตอนนี้เราถึงแม่อุคอแล้วครับ เราสตาร์ทรถตั้งแต่ตี 5ครับ
ตี 5แล้วตอนนี้กี่โมงแล้วครับ
แม่อุคอตอนนี้เราก็ถึงที่นี่ทุกๆ6 โมงกว่า
โอ้โห
เราทำเวลาดีมากเลย
อันนี้คออูแม่ครับ
ไม่ว่าทริปสั้นทริปยาว5 โมง6 โมงตลอด
ใช่
ฝากถึงรัฐบวมครับ
รัฐบาล
ถ้าคุณจะเลือกตั้งนี้ไม่ต้องเลือกครับ
เรื่องนี้ผมขอจะไม่ยุ่งแล้วกันนะ เพราะว่าครับ นี่นะครับบรรยากาศยามเช้าของเราวันนี้นะครับ ที่ภูหินร่องกล้า ไปครับเดี๋ยวเช้านี้นะครับเราก็ ไปเดินลานหินปูนกันนะครับไปดู ธรรมชาติกันหน่อยนะครับ นี้เราก็ลงมาที่ลานจอดรถที่เราจอดกันไว้นะครับเมื่อคืน ลองดู เราก็วอร์มเครื่องกันหน่อยนะครับ บรรยากาศค่อนข้างที่จะดีเลยครับ มา ไปครับไปเดินลานหินปุ่มกันไปดูวิวกันหน่อยนะครับ ตอนนี้เราก็ ออกเดินทางมานะครับก็ประมาณสักกิโลเดียวเองเดี๋ยวเลี้ยวขวาไปก็ถึงแล้วครับ ลานหินปุ่ม นี่ครับ ยามเช้า ไป ตามผู้นำทางอ๋อไปลานไอ้นั่นเหรอพี่ไปผาชูธงเหรอ
ปุ่มไง
อ๋อผาชูธงใช่ปะ
ผาชูธงหินปุ่มมันก็ไปทางเดียวกันอ่ะ
อ๋อก็คือเราเดินรอบ3 กิโลเลยใช่ไหม
ก็ไปผาชูธงแล้วก็ไปลานไงแล้วก็วนกลับมา
อ๋อ
ครบไหม
เดี๋ยวรอพี่ปุ๋มมาเอามาแล้วนี่
เออ พี่ผู้หญิงอีกคนไม่มา
ให้แอดมินนำทาง พาหนุ่ม <laughs> ไป
พานไปกับเสื้อตัวเก่ง
ใช่
เฮ้ยยังลูก
พญาเสือโคร่งไปไหนหมดแล้วนะ ที่เขาปลูกไว้อะ ตอนนั้นมาเขายังปลูกแถวนี้ปะ
ถูกขัดไปขายล้อม
ไม่พี่ต้นเล็กๆอยู่เลยต้นแค่นี้เองตอนนั้นมา
เขาล้อมไม่ขายแล้ว
อ๋อ
ก็ให้พวกแบบ
เสียงอะไรอยู่ในหญ้า 9 องศา ตอนขี่มาไอ้ช่วงที่แบบในป่า8
เขาปีนงั้นก็อันนั้นมันหนักไปนี่ก็เดินแบบ
ไปนอนในถ้ำ ยิงแนวนี้ พอมันกระแทกพื้นมันฉลับ
เย็นอะตอนนี้ อยากทำอะไร
199
โอเค สวยสวย ครับถึงแล้วนะครับลานหินปุ่มของเรานะครับ
จะได้ไม่เจ็บ
ก็เป็นจุดหมายปลายทางของเราวันนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปผาชูธงกันต่อ
กำต้นไม้ไว้แน่น
ก็ตรงนี้นะครับเมื่อก่อนก็จะเป็นที่พักฟื้นของพวกเราคอมมิวนิสต์นะครับเวลาแบบไม่สบายอะไรเงี้ยมานอนตากอากาศกันนะครับ
ผมพูดเล่นกันว่า ถ้าลงไปแล้วกอดดินให้แน่นๆไม่ต้องปล่อยดินมันนะ
แล้วก็รูปทรง
ๆใช่ครับถ้าลงดีก็กำดินไว้แน่นๆจะได้ไม่เจ็บ
ตะปุ่มตะป่ำเงี้ยมันเกิดจากการกัดเซาะของ น้ำฝนแล้วก็ลมในการพัดนะครับ ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแปลกประหลาดหน่อยเนาะ สวยดี นี่ยังถามไกด์กันครับ ใช่ไหมข้อมูลเมื่อกี้
ลุงฟังดู
ครับ
ลุงเคยพานักธรณีวิทยาศาสตร์มา3 คน
ครับ
ผู้ไป 3ทฤษฎีคนไหนเรียนวิทยาศาสตร์ลองฟังดูดีนะ
อืม
ครับ
ถ้า3 คนเป็นไม่ได้ทั้งหมดฟังดูคนไหนที่น่าเชื่อถือที่สุด
อืม
คนที่หนึ่งมาหลายพันล้านปีก่อนนะที่นี่เป็นทะเลมาก่อน
ครับ
เกิดน้ำทะเลกัดก่อนก็อยู่สภาพนี้ คนที่สองไม่ใช่ทะเลครับลุงถามว่าทำไมเขาเกิดจากภูเขาไฟเพราะลาวาเนี่ยครับ
ครับ
มันก็เป็นไปได้
อืม
คนที่สามผมไม่ใช่ครับเกิดการชนกันของเปลือกโลกแล้วมันโก่งตัวขึ้นมา
ดันขึ้นมา
แล้วก็ถูกทับถมเล็กก่อนก็อยู่สภาพนี้เชื่อคนไหนครับ
ครับ
1 2 3
สาม
ถ้ากูเรียนจริงเชื่อกูสามหมดครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มันเกิดจากการดันเปลือกโลกแล้วมัน
เปลือกโลกขยับตัวครับ
ใช่ครับ
ดันขึ้นมาเป็นภูเขาแต่ผมเห็นบางที่มันมีเปลือกหอยด้วยครับใช่ไหม
ถ้าเป็นทะเลต้องเจอปลาหอยไม่เจอไม่มีหาหมดแล้วไม่เจอครับน้ำธรณีมาหาหมดแล้วไม่เจอ
อืม ครับ
นี่เปลือกโลกขยับตัวแล้วดันการเกิด
การดันของแผ่นดินขึ้นมาเป็นภูเขา
นั่น ชนกับประเทศอินเดียเลยทำประเทศไทยมันโกงจงครับ
ว่า
มันก็เกิดจากการกัดเซาะของน้ำฝนแล้วก็พวกลม
น้ำฝนและลม
เป็นรูปทรงด้วยอะไรด้วย แต่สมัยก่อนนี่เป็นเห็นผมอ่านป้ายจะเป็นที่พักฟื้นของพวกคนไม่สบายใช่ไหมครับเหมือนกลุ่มคอมมิวนิสต์ใช่ไหมครับ
นี่ครับ โรงพยาบาลครับ
อ๋อ
บริเวณนี้ก็จะมาที่พักฟื้น
ครับ
หายไข้ครับ
ว่าตอนนี้ลมมันโกรกนะทำให้แบบอากาศถ่ายเท
คนไข้จะไม่ค่อยดีเดี๋ยวมันชมเรือก็ดีขึ้นนะ
อ๋อ แต่สมัยก่อนแถวนี้น่าจะรบกันเยอะนะ
ปี15หนักสุด
อืม15เกิดยังครับตอนนั้น ไกด์เกิดยัง ยังเด็กอยู่เลย
วัยรุ่นอย่างนี้เลยครับ
อ๋อ
ตอนนี้อายุไม่น้อยนะ
ครับตอนนี้เท่าไหร่
ทายรู้เลยกับทายรู้ก่อน
70 60กว่าแล้ว
เกิด2499ครับ
อ๋ออันธพาลของเมืองเลย
65นะครับ
อ๋อ65
สมัยสงครามก็อยู่ในเหตุการณ์นี้ครับ
ครับ
เดี๋ยวไม่ได้ไปลบเป็นฝ่ายหมอครับ
อืม ครับ
ปี15ลบหนักมากที่นี่ครับ
ครับ
เขาใช้ชื่อยุทธการภูขวาง
ราชการใช่
เสร็จแล้วเมื่อปี16 15ยึดที่นี่ไม่ได้
ครับ
16รัฐบาลก็เปลี่ยนใจไปรบที่เขาค้อครับ
อืมอ๋อใช่ตรงนั้นมันจะมีสถานเออะไรนะไออนุสาวรีย์ผู้เสียสละ เขาค้อ
ได้รู้สนใจประวัติศาสตร์ไหมเขาไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกของประเทศไทยคือจังหวัดสกลนคร
อืม
ตำบลนาเกบรนาเกครับ
ครับ
แล้วก็ลามมาเรื่อย
นาแกเออใช่
ภาค อีสานใต้เนี่ยแทบจะเป็นคนทั้งหมดแล้วครับ
ครับใช่คน
แล้วก็ภาคเหนือเลยน้อยมากครับเป็นชาวเขาส่วนใหญ่
ครับ
แล้วก็ภาคใต้ครับที่มาก
อืม
ใน ตั้งแต่เกิดขึ้นสงครามมาเนี่ยรบหนัก5 ครั้งครับ
อืม
ครั้งที่1คือภูพานสกลนคร
อ๋อ
ครั้งที่2ก็จังหวัดน่าน
ครับ
ครั้งที่3มาทางใต้ครับครั้งที่4มานี่ครับ5 ขอคอ
อืม ครับ
ใน5 ครั้งเนี่ยหนักสุดคือขอคอหรอก
เขาค้อ
คนตายเยอะที่สุดคือขอคอครับ
ครับ
จะได้ขึ้นชื่อเวลาไปดูขอคอนะ
<laughs>
มากสุดเลย
ครับ
เนี่ย รบหนักมากครับ
ครับ
ปี15เนี่ยเสียงปืนเสียงระเบิดกลางคืนและกลางวัน ดังตลอด24 ชั่วโมง1 เดือนเต็ม
อืม
รบหนักที่สุดก็ที่ทำการอุทยานครับ
ครับ ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้
ได้แรง หนักมากครับ
ครับ
ต้นสนธรรมชาติเนี่ยเกือบหมดครับเยอะๆเนี่ยเขาปลูกใหม่หมดแล้วครับ
อืม ปลูกหมดใช่
แตะรูปหน่อย
ต้นสนปลูกเดี๋ยวนี้ปลูกมาแล้วครับไม่มีธรรมชาติ
เอาจะหมดแล้ว
ไปพาน